รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight Bendix ซันยอง อเมเจอร์ ฮุนได
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Auto Jam Holiday นะคะ พบกับโอเจรภาเสตาบุตรเป็นประจำ ในเวลาเดียวกันนี้ทาง Modern Night TV ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ นอกจากว่าในช่วงนี้จะเป็นช่วงของเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะ วันนี้ 14 เมษายนยังเป็นวันครอบครัวอีกด้วย โอเองแล้วก็ทีมงานก็อยากให้คุณผู้ชมนั้นได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวในวันนี้อย่างมีความสุขที่สุดนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็มีเนื้อหาที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะคะ แต่ว่าจะไม่เครียดเลยนะคะ จะเป็นรายการแบบสบายๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวในโลกของมอเตอร์สปอร์ตที่คุณนั้นยังไม่เคยได้มีโอกาสได้สัมผัสค่ะ แต่ว่าจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างเนี่ย ช่วงนี้โอว่าไปติดตามพบกับไฮไลท์ของรายการกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลย ย้อนรอยศรัทธาวิถีแห่งพุทธ 3,200 กิโลเมตร กับคาราวานบางกอก Auto Jam ครั้งที่ 14 เปิดประตูสู่มหาเอเชียบุรพา บทบันทึกอันอิ่มใจบนเส้นทางอิ่มสุข 9 วัน ไปพูดคุยเมาส์มอยกับสองสาวนักแข่งหัวใจมอเตอร์สปอร์ตติดตามกันให้ได้นะคะ
ต้องบอกว่าทริปนี้คุณคือหนึ่งในตองอูครับที่จะร่วมกันขับรถประจนภัยไปที่กรุงหงสาวดีครับจากกรุงเทพมหานครครับเรามุ่งหน้าเหยียบแผ่นดินตองอูกับคาราวานเปิดประตูสู่เอเชียมหาบูรพาครับจำนวนระยะทางครับ 3,200 กิโลเมตรกับการเดินทางแบบคาราวานรถยนต์ซึ่งก็ต้องบอกว่าปีนี้เป็นครั้งที่ 14 ของรายการ Auto Jam Holiday ครับ ท่านผู้ชมครับวันแรกของการเปิดเส้นทางประวัติศาสตร์จากพระนครบางกอกเราก็มุ่งหน้าไปสู่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับพวกเราชาวคาราวานนั้นนัดพบกันที่อำเภอแม่สอดซึ่งสมาชิกคาราวานทุกท่านก็รวมตัวกันที่โรงแรมเซ็นทรัล และช่วงเย็นครับก็รับประทานอาหารค่ำกันจากนั้นก็สรุปเส้นทางก่อนที่จะออกแยกย้ายกันไปเตรียมตัวแล้วก็เตรียมรถให้พร้อมกับการเดินทางในวันรุ่งขึ้นครับ เช้าวันนี้ครับพวกเราพร้อมกันเต็มที่ครับแล้วก็เริ่มเดินทางออกจากโรงแรมเซ็นทาร่าเรานำรถข้ามสะพานมิตรภาพไทยพม่าครับเข้าสู่เส้นทางผ่านแดน หลังจากที่ข้ามผ่านแดนครับเราก็ต้องเปลี่ยนโหมดการขับขี่โดยจากเดิมครับขับพวงมาลัยขวาชิดซ้ายกลายเป็นต้องขับพวงมาลัยขวาชิดขวาครับเนื่องจากประเทศพม่านั้นขับรถยนต์แบบยุโรปครับ เราเดินทางต่อสู่เมืองเมียวดีเส้นทางหลักที่เราใช้ในการเดินทางวันนี้ครับก็ต้องบอกว่าโหดไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวครับเนื่องจากเป็นเส้นทางที่ต้องขึ้นเทือกเขาตะนาวศรีแล้วก็เป็นเลนสวนแคบๆครับถนนเป็นหลุมเป็นบ่อตลอดเส้นทาง ช่วงเย็นท่านผู้ชมครับพวกเราก็เดินทางถึงแคมป์ที่เมืองใจโถนะครับช่วงนี้เนี่ยนะครับเราต้องเปลี่ยนรถโดยสารซึ่งพวกผมก็ให้คำนิยามครับว่านั่นคือรถขนหมูและก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับก็คือรถ6ล้อนั่นเองครับเพื่อขึ้นสู่ยอดเขาที่พวงหลวงอันเป็นที่ประดิษฐานของพระธาตุอินแขวนครับ ตัวพระธาตุอินแขวนหรือว่าใจทิโยเนี่ยนะครับซึ่งเป็นภาษามอญก็มีความหมายว่า หินรูปหัวฤาษีครับตั้งอยู่ที่เมืองโจไถ หรือว่าอำเภอสะเทิมเขตรัฐมอญของประเทศพม่าครับบนยอดเขาที่มีชื่อว่าพวงหลวง ท่านผู้ชมครับในวันที่3ของการเดินทางของคาราวานพวกเราครับต้องบอกว่าเราตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อชมพระอาทิตย์ขึ้นโดยเห็นอย่างนี้ล่ะแม่บรรยากาศดีจริงๆครับ และนอกจากนี้ครับเรายังได้เห็นพระภิกษุสงฆ์ของพม่าออกมาเดินบิณฑบาตบ้างก็ถือกระดิ่ง เราก็ได้ทำบุญกันในช่วงเช้าอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ จากนั้นท่านผู้ชมครับคาราวานของพวกเราก็อำลาพระธาตุที่แสนมหัศจรรย์วันนี้เราต้องขับรถกันค่อนข้างไกล และก็มุ่งหน้าขึ้นทิศเหนือครับ ท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะนึกภาพไปออกนะครับว่าเส้นทางไฮเวย์ของพม่าเนี่ยเป็นอย่างไร อย่างที่เห็นนี่แหละครับน้องๆมอเตอร์เวย์บ้านเราเลยทีเดียวนะครับแต่ที่แปลกกว่าบ้านเราก็คือ ไม่ค่อยมีรถครับและที่น่าแปลกไปกว่านั้นก็คือนับเป็นไมล์ ไมล์ก็หมายความว่าหลักกิโลที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับเป็นไมล์ครับไม่ใช่แบบกิโลเมตรบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นรถยนต์ขับเป็นกิโลเมตรแต่ว่าไมล์บอกเป็นไมล์เล่นเอาปวดเศียรเวียนเกล้าไว้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับช่วงแรกของรายการนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยความสนุกสนานความประทับใจในรายการของเรายังไม่จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะโอ้ยังพาคุณผู้ชมนะคะ ไปตามติดกันต่อกับการเปิดประตูสู่มหาเอเชียบุรพาที่ประเทศเมียนมากัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองเมืองนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเต็มไปด้วยเจดีย์ค่ะ เมืองนี้ชื่อว่าเมืองภูกาม แต่ว่าจะเต็มไปด้วยเจดีย์อย่างไร เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพิสูจน์กันพร้อมๆกับโอในรายการ Auto Jam Holiday สักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight เบนดิก ซันยอง อเมเจอร์ ฮุนได
ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Auto Jam Holiday กันต่อยังคงอยู่กับโอทาง Modern Night TV นะคะ แล้วก็ตามสัญญาที่บอกเอาไว้ในเบรกที่แล้วค่ะว่าช่วงนี้แหละจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปสัมผัสกับความสวยงาม และความยิ่งใหญ่ของเมืองพุกาม จะสวยงามแล้วก็อลังการมากขนาดไหน อย่างที่โอบอกไว้หรือเปล่า ต้องไปพิสูจน์พร้อมๆกันเชิญชมค่ะ
ท่านผู้ชมครับและเราก็เดินทางมาถึงเมืองพุกามครับแม่ต้องบอกว่าที่นี่คืออาณาจักรแห่งแรกของพม่าซึ่งแน่นอนครับที่นี่พุทธศาสนารุ่งเรืองที่สุดครับเจดีย์น้อยใหญ่ถูกสร้างขึ้นและเจดีย์องค์สุดท้ายแห่งพุกามนั้นก็สร้างเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 1819 หลังจากนั้น 8 ปีครับพุกามก็ถูกกองทัพของมองโกเลียหรือว่ามองโกเข้าตีจนกระทั่งอาณาจักรถึงการล่มสลายในที่สุดครับ ท่านผู้ชมครับคาราวานของเราท่องดงเจดีย์2ช่วงก็คือช่วงเช้ากับช่วงบ่ายครับ ช่วงเช้าเราเริ่มเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ที่ชเวสิกองครับซึ่งสร้างขึ้นเป็นเจดีย์แห่งแรกในพุกามแล้วก็เป็น1ใน5ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวพม่านั้นบูชากันครับซึ่งเชื่อกันว่าเจดีย์แห่งนี้เป็นที่บรรจุพระทันตธาตุและพระอัฐนาถหรือหน้าผากของพระพุทธเจ้าครับ ต่อมาก็คือวิหารติโลมินโลซึ่งเป็นวิหารอาคารสูง2ชั้นครับมีความสูงถึง46เมตรเลยทีเดียวแม่ก็ต้องบอกว่าบนฐานชั้นแรกมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ตามทิศทั้ง4ทิศครับสวยงามล้ำค่าเลยทีเดียวครับ จากนั้นครับเราก็ไปชมเจดีย์ที่สวยที่สุดในเมืองพุกาม นั่นก็คือเจดีย์อนันดา เป็นเจดีย์สีขาวมองเห็นแต่ไกล และก็ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมมอญ เกิดขึ้นในปลายยุคต้นของพุกามครับ จากนั้นท่านผู้ชมครับคาราวานของเราก็แวะช้อปปิ้งกันครับที่ร้านบาการเฮาส์ซึ่งบาการนั้นก็ย่อมาจากคำว่าพุกามนั่นเองครับ ที่นี่เป็นร้านขายเครื่องเขินงานแกะสลักไม้ของดีของเด่นของเมืองพุกาม ท่านผู้ชมครับช่วงบ่ายเราไม่พลาดที่จะไปชมเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในพุกามก็คือเจดีย์ธรรมยางจี ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องฝีมือการก่อสร้างที่ประณีตที่สุดในเมืองพุกาม ส่วนไฮไลท์สำคัญโดยวันนี้ครับก็คือการไปที่เจดีย์ชเวชันดอร์ซึ่งที่เรายืนอยู่นี่แหละครับแหม่สูงไหมล่ะครับนี่เป็นวิวจากบนชั้น 5 ของเจดีย์แล้วก็เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกท่ามกลางเจดีย์ที่งดงามที่สุดเลยทีเดียวครับ แล้วก็เป็นจุดเดียวครับที่ให้นักท่องเที่ยวสามารถปีนขึ้นมาบนนี้ได้ แม่บรรยากาศสุดยอดจริงๆครับ ท่านผู้ชมครับในวันนี้เราตื่นกันค่อนข้างเช้าครับ เราออกเดินทางกันตั้งแต่ 8 นาฬิกา และเช้านี้ครับสมาชิกคาราวานของพวกเราได้มีโอกาสแวะสำรวจบรรยากาศยามเช้าของตลาดในยองอู ที่นี่เป็นเขตหมู่บ้านซึ่งมีชื่อว่ามะยินกะบาใกล้ๆกันก็จะมีเจดีย์ที่น่าสนใจอีกเจดีย์หนึ่งครับซึ่งก็มีชื่อว่ามนูหะเจดีย์ สร้างโดยพระเจ้ามนูหะซึ่งเป็นกษัตริย์เชื้อสายมอญครับ ตัวเจดีย์เป็นวิหารสร้างซ้อนกัน2ชั้นภายในเจดีย์มีพระพุทธรูปประทับนั่ง3องค์และพระพุทธรูปประทับนอนอีก1องค์แม่ต้องบอกกันว่าเบียดเสียดกันเหลือเกินครับจนทำให้ดูวิหารเนี่ยอึดอัดคับแคบไปเลยทีเดียวครับคนไทยมาที่นี่ก็จะรู้จักกันในชื่อว่าพระอึดอัดนั่นเองครับ ท่านผู้ชมครับจากนั้นคาราวานของเราก็เดินทางต่อลงทางใต้ครับตามทางหลวงหมายเลข1ซึ่งถนนก็ลาดยางเป็นส่วนใหญ่อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ เราเดินทางกันกว่า6ชั่วโมงครับแวะรับประทานอาหารกลางวันระหว่างก่อนเข้าถนนไฮเวย์ซึ่งก็จะเดินทางมุ่งหน้าต่อไปที่เมืองเนปิดอร์ครับ จากนั้นเราก็ไปชม รัฐสภาของพม่าครับเขาเป็นประชาธิปไตยแล้วนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่คือถนน20เลนบริเวณด้านหน้ารัฐสภาของพม่านะครับนี่ไม่ใช่ลานเครื่องบินหรือรันเวย์ของเครื่องบินแต่อย่างใดครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับประสบการณ์ดีๆในช่วงนี้ที่โอได้พาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับแผ่นดินตองอูถึงประเทศเมียนมานะคะแต่ว่าบรรยากาศดีๆแบบนี้ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้นำกลับมาฝากคุณผู้ชมกันอีกในรายการของเราเวลาเดียวกันนี้ค่ะแต่ว่าช่วงนี้คงจะต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนแป๊บหนึ่งก็แล้วกันเพราะว่าช่วงหน้านะคะน่าจะมาตามนัดแล้วล่ะนะคะเพราะว่าโอนัดน้องสาวสุดสวย2คนเอาไว้นี่นะคะแต่เขาจะเป็นใครเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับพวกเธอได้ในรายการ Auto Jam Holiday สักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight เบนดิก ซันยอง อเมเจอร์ ฮุนได
ค่ะต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการ Auto Jam Holiday นะคะ ยังคงอยู่กับโอต่อในเบรกสุดท้ายนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยโอไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะคุณผู้ชมเพราะว่ามีแขกรับเชิญ 2 ท่านค่ะ คนพิเศษในรายการตามที่สัญญาเอาไว้ในช่วงท้ายเบรกที่แล้วว่า จะมีสาวสวยนะคะ2คนเนี่ยมาพูดคุยกับเราในรายการด้วย แล้วสาวสวย2คนที่โอกำลังบอกถึงเนี่ยเธอเป็นนักแข่งที่มีฝีมือมากๆ ในวงการมอเตอร์สปอร์ตบ้านเราด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับน้องๆทั้งสองคนกันนะคะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเข้าวงการจะเป็นนักแข่งหญิงเนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไงและทำไมถึงมาชอบกีฬาที่มันมีความท้าทายหรือว่ามีความเสี่ยงสูง ซึ่งเราดูไปแล้วเนี่ยการแข่งขันรถยนต์มันก็น่าจะเป็นกีฬาที่เหมาะสำหรับผู้ชายมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพวกเขาแบบสบายๆสไตล์แบบกันเองกันเองดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้แนะนำตัวกันทีละคนเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าเห็นหน้าตาน่ารักน่ารักแบบนี้เนี่ยนะคะฝีไม้ลายมือในการขับรถเนี่ยไม่ธรรมดาเลย เริ่มจากคนแรกก่อนดีกว่านะคะ
ก็ชื่อแคทนะคะณัฐนิตลีวัฒนาวรากุลค่ะ ขับรายการของโตโยต้าค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นทางเรียบนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของอีกหนึ่งท่านน้อง
น้องน้ำค่ะ ชื่อจุฑรัตน์ขาวสะอาดค่ะ
ค่ะ
แข่งขันดิฟอยู่ค่ะ
ค่ะนะคะทั้งน้องแคทแล้วก็น้องน้ำนี่นะคะแบบดูเด็กมากเลยอะแต่ว่ามาเป็นนักแข่งแล้วก็ก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าทำไมคะมันมีกีฬาแบบ เบาๆสบายๆสวยๆอะไรอย่างเงี้ยเออทำไมเราถึงเลือกที่จะชอบกีฬาที่มันมีความผาดโผนหรือว่ามีความเสี่ยงแล้วก็ต้องเล่นกับเอาชนะความกลัวของตัวเองอะเออนะคะมันจุดเริ่มต้นมาจากไหนทำไมถึงชอบการแข่งขันรถยนต์คะ
คือปกติเป็นคนชอบกีฬาพวกกีฬาโลดโผนอะไรอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็คุณพ่อเขาก็ชอบด้วยชอบเรื่องแข่งรถชอบขับโกคาร์ทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เลยเหมือนว่าจุดเป็นจุดเริ่มต้นทำให้มาแข่งรถได้ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของน้องน้ำล่ะคะ
ค่ะก็เกิดจากไปดูก่อนนะคะแล้วก็ไปเรียนรู้แล้วก็มาแข่งขันเองเลยค่ะ
แต่ว่าน้ำเนี่ยจะไม่เหมือนแคทตรงที่ว่าการแข่งขันของน้ำจะเป็นในรูปแบบของ
รถ drift ค่ะ
การแข่งดริฟต์
ก็เคยไปสนามบางแสนค่ะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดแข่งแล้วเกิดอยากแข่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่ามันเท่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนว่าทำตามความฝันของตัวเอง
อย่างของน้องแคทเนี่ยเริ่มต้นขับรถตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ของแคทเพิ่งเริ่มจริงๆปีที่แล้วค่ะก็คืออายุ20ค่ะแล้วตอนนี้ก็อายุ20กำลังเข้า21ค่ะ
ค่ะ อ๋อก็เพิ่งเริ่มปีที่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของน้องน้ำล่ะคะตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้อายุ25ค่ะ
25เราแข่งมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
22ค่ะ
22 3ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะเรารู้สึกยังไงคะที่เฮ้ยนี่ครั้งแรกในชีวิตนะเราจะลงแข่งดริฟต์แล้วตอนนั้น
ก็รู้สึกท้าทายค่ะก็ในสนามก็มีแต่พี่ๆผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนไปท้าทายความสามารถของตัวเองก็ ครั้งแรกที่ไปแข่งก็เข้ารอบเลยค่ะ
อ้าวจริงเหรอ
ค่ะ
พี่ๆนักแข่งอื่นเขางงไหมคะว่าเอ๊ะอันนี้ ใครเนี่ยนักแข่งเหรออะไรเงี้ย
เขาก็งงๆอยู่เหมือนกันค่ะ
แล้วเขามีมาถามมาคุยไหมว่าทำไมเราถึงมาแข่ง
ก็มีค่ะเขาก็แบบว่ามาเหมือนต้อนรับน้องใหม่ของวงการ drift อะค่ะ
อ้าวเหรอมีแนะนำเทคนิคให้ด้วยไหมคะ
มีค่ะ
แล้วในส่วนของแคทล่ะคะ
ของแคท
ครั้งแรกที่ลง
จำวันแรกได้เหมือนวันแรกที่ไปแข่งสนามแรกคือก็มีอุบัติเหตุก็คือชนก็มีรถพังไปบ้างแต่ว่าก็แข่งจบการแข่งขันด้วยดีก็ได้อันดับมาด้วยก็ถือว่าประสบความสำเร็จในสนามแรก
คือสนามแรกที่เราลงแข่งเราก็ได้อันดับเลยเหรอ
ใช่
โอ้โฮครั้งแรกก็ได้เลยรู้สึกยังไงคะพอเราลงครั้งแรก
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเป็นครั้งแรกที่แบบได้ลงสนามเลยตื่นเต้นจริงๆ
จริงๆแล้วเวลาเราไปแข่งแต่ละที่เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องแบบยึดมั่นในใจนะคะทุกครั้งในการแข่งขันแล้วก็ทุกครั้งที่เราจับพวงมาลัยลงสนามเนี่ยคืออะไรคะอย่างแคทก่อน
ของแคททุกครั้งที่ลงไปแข่งก็คือขอแค่แบบให้ปลอดภัยขอให้จบการแข่งขันก็คือก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบไม่อยากให้แบบมีอุบัติเหตุชนหรือแบบอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืยาก
ค่ะ อ นะคะแล้วก็ในส่วนของน้องน้ำล่ะคะ
เช่นเดียวกันค่ะก็สวดมนต์ภาวนาอย่างเดียว
ค่ะ เหรออ๋อต้องมีสวดมนต์ด้วยเหรอเออมีคาถาไหมแบบอย่างเวลาจะลงแข่งขันเนี่ยเขาต้องมีแบบไหว้
ค่ะ ก็จะมีแบบใบคาถาแปะไว้ที่
ค่ะ
แดชบอร์ดอะค่ะก็คือคอนโซล
ด้านหน้าอ๋อคอนโซลรถด้านหน้าทีนี้ค่ะจากการแข่งขันมีสนามไหนคะที่อยากจะถ่ายทอดประสบการณ์มันๆที่เรารู้สึกว่ามันตื่นเต้นมากตั้งแต่แข่งขันมาช่วงปีกว่าๆน้องแคทสนามที่ไหนคะ
ค่ะ
ของแคทน่าจะเป็นเชียงใหม่ค่ะสนามของโตโยต้าวันซ้อมฝนก็ตกวัน
ค่ะ อืม
qualify อันดับที่ซ้อมออกมาก็แบบอยู่แบบท้ายๆเลยก็เลยแบบเครียดมากจนแบบโหร้องไห้เลยน้ำตาไหลแบบเครียดจนไม่รู้จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ้าวเหรอเออ
ใช่แต่ว่าก็ห้อยพระไปด้วย <laughs> แล้วก็เลยสบายใจเข้าไปอีกก็เลยเหมือนก็กล้าทำแล้วก็ผลที่ออกมามันก็ดีอะค่ะดีเกินคาด
อืม ดี นะคะแล้วก็ในส่วนของน้องน้ำนะคะ
ค่ะก็เป็นรายการ D1 ที่มาจากญี่ปุ่นนะคะก็จะมีคณะกรรมการจากญี่ปุ่นชื่อดังอะไรมาค่ะก็คือเราก็อยากจะโชว์ความสามารถของผู้หญิงความเป็นผู้หญิงไทยของเราอะค่ะ drift ให้เขาดูแล้วครั้งนั้นก็คือการซ้อมอันดับอยู่ที่1ค่ะก็
อ๋อ ค่ะ อืม
qualify ก็เข้ารอบอันดับ32ค่ะจากรถประมาณ70คัน
อื
ค่ะแล้วก็ fighting กับผู้ชายในรอบ
ม
battle ต่อเข้ารอบ 16คัน
โอ้โฮ โอ้โฮบอกเสน่ห์ของการ drift หน่อยได้ไหมคะอยู่ตรงไหน
เสน่ห์ของการ drift ก็อาจจะเป็นการวาดลวดลายบนท้องถนนค่ะแล้วก็มีควันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หนูคิดว่าตรงนั้นคือเสน่ห์
ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะมีการแข่งขันสนามครั้งต่อไปด้วยนะคะเดี๋ยวฝากผลงานเอาไว้ให้แฟนๆได้ติดตามหน่อยได้ไหมจะติดตามน้องแคทได้จากทางไหนบ้างคะ
ค่ะก็ทาง Facebook นะคะจะมี Facebook ของ Molin Racing Team ค่ะซึ่งเป็นทีมที่แคทอยู่ค่ะ
แล้วก็น้องน้ำล่ะคะ
ก็ Facebook กับแฟนเพจก็ชื่อเดียวกันค่ะน้ำซ่า by Cefiro ค่ะก็
ค่ะ
IG ก็เป็นน้ำซ่า drift ค่ะ
ก็เข้าไปติดตามให้กำลังใจได้
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะน้องๆทั้งสองท่านด้วยนะคะที่ได้มาร่วมพูดคุยกันในรายการของเรานะคะมาแสดงออกถึงมุมมองของการเป็นนักขับหญิงเนี่ยนะคะที่มีทั้งความสดใสความน่ารักแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะแล้วก็หวังว่าความสำเร็จนี้ก็คงจะนำความสำเร็จแล้วก็นำความภาคภูมิใจมาให้กับคนไทยทั้งประเทศแน่นอนก็อวยพรให้สองคนประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทางน้องแคทแล้วก็น้องน้ำด้วยเราสามคนคุยกันแบบว่าสบายๆแบบกันเองกันเองเนาะบรรยากาศดีๆสดชื่นแบบนี้นี่นะคะก็ถือว่าเหมาะสำหรับวันหยุดพักผ่อนจริงๆนะยังคุยกันเพลินๆอยู่เลยนะคะแต่น่าเสียดายค่ะวันนี้เวลาของรายการของเราหมดแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้โอจะกลับมาใหม่เวลาเดียวกันนี้ทาง Modern Night TV นะคะวันนี้ขอให้คุณผู้ชมนั้นมีความสุขมากๆนะคะในวันแห่งครอบครัว 14 เมษายนนะคะและเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันพร้อมกับเรื่องราวในโลกของยานยนต์แล้วก็บรรยากาศสบายๆณสถานที่แห่งนี้กันอีกส่วนวันนี้นะคะโอน้องแคทแล้วก็น้องน้ำแล้วก็ทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันได้ใหม่พรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้วันนี้สวัสดีค่ะ